สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo99 นะครับ วันนี้ก็มา ไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับกราฟนะครับ หลังจาก Gdp สหรัฐโตแรงกว่าคาดนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมสงสัยจริงๆ ผมก็เริ่มโพสต์ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งนะเกือบจะทุ่มสองทุ่มครึ่งนะก่อนข่าวออกนะ สงสัยว่าเนี่ยตัวเลขเดี๋ยวมันต้องเพี้ยนแน่ เพราะว่ามันมีการ ชัตดาวน์ หน่วยงานสหรัฐใช่ไหมนะครับ พอมันเปิดชัตดาวน์ก็ต้องมีการจ่ายค่านั่นค่านี่ หรือว่าอะไรต่างๆทำให้ตัวเลขเนี่ยมันกลับมาเด้งขึ้นนะครับ ซึ่งเอาจริงแหละ เวลามันออกมาไม่ว่ามันจะเด้งขึ้นเพราะอะไร แต่มันเด้งขึ้นอ่ะ มันก็เลยทำให้ ไปทำเรื่อง ที่แบบกังวลเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยปีหน้าอีก นะครับ แต่พอเดี๋ยวพอมันผ่านไปสัก 2-3 วันตลาดก็มองว่าเนี่ยมันเด้งขึ้นเพราะว่ามันเพิ่ง จากหลังจากชัตดาวน์นะ เดี๋ยวอีกประมาณเดือน2เดือนอะไรก็กลับเข้าที่มันก็อาจจะกลับลงมาเละกว่าเดิมก็ได้เงี้ยทุกอย่างก็กลับขึ้นมาใหม่ เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลังจาก Gdp นะครับ 4.3 นะครับ Bitcoin ทองคำเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาจริงถ้าพูดถึง พูดถึงถ้าเอาตามเนื้อนะครับคือเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไปกว่าข่าวเงี้ยนะครับ คือตัวเลขนี้ออกมาไม่ดีต่อทองและ btc 1นะครับ ปีหน้านะครับที่หลายคนคาดการณ์ว่า ไอ้เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยนะครับเนื่องจากCPI มันดีมันลดลงเงินเฟ้อลดลงนะครับแต่ก็อย่างที่ผมโพสต์ดักไปนะครับว่าที่มันลดลงอาจจะมีนัยยะสำคัญนะครับ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะมัน shutdown ด้วยนะครับนะ มัน shutdown อะไรต่างๆค่าสถิติอะไรที่มันได้มามันก็อาจจะแบบ ไม่เสถียรอะไรประมาณนั้นนะครับนะ คืออาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องดูตั้งแต่ปีหน้าไปนะครับ เท่าว่าโดนเล่น กันไปก่อนก็คือลากขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่งก็ลากลงมาที่เดิม นะครับอย่างที่วิเคราะห์ไว้แต่ว่า 2-3 วันมานี้ทองเล่นใหญ่เพราะหนึ่งมันได้ทีเล่นไงนะครับนะมันได้ทีเล่นจากข่าว CPI แล้วก็ไปคาดการณ์ว่าดอกเบี้ย ไฟเขียวในปีหน้านะครับไฟเขียวอะไรนะครับเนาะนี่โครงดอกเบี้ยสูงถึง 84.5% ละ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 15% นะจากแรกๆนี่ 22% 24% นะครับเริ่มเลี้ยวกลับมาอีกแล้วนะครับแต่มันก็ยังเหลืออีกตั้ง36วันนะครับ นะซึ่งเราไปเอาแน่นอนอะไรกับมันไม่ได้นะ วันนี้ห้องแชทผมกลับมาแล้วนะ ห้องแชทผมกลับมาแล้ว เมื่อวาน YouTube มันเป็นบ่อยอะไรไม่รู้นะครับ ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยกลยุทธ์เราจะเป็นยังไง ถ้า bitcoin ดิ่งลงทองดิ่งลงนะครับคือตอนนี้ไม่อยากให้แพนิคอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกตัวหนึ่งก็คืออีก4นาที นะครับ มันเหลือตัวนี้ นะครับอันนี้คือเงินเฟ้อในไตรมาส 3มันเงินเฟ้อเขาเรียกว่า Gdp ไตรมาส 3มันเป็นอดีตนะครับที่เอามารายงาน นะครับ ที่เอามารายงานตัวเลขมันเลยไม่ชัดเจนนะครับ มันเป็นช่วงที่เขาชัตดาวน์นะครับ นะ ใช่หรือเปล่าวะนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี่ดินะครับไอตัวข้างล่างนะครับ วันนี้นะครับนี่ อีก7นาทีนะครับนะรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ถ้าตลาดมันคาดการณ์ไว้ที่ 81.7 นะครับ ซึ่งไอตัวนี้แหละนะครับที่มันของหัวตาอยู่นะครับคือถ้ามันมากกว่า 91.7 เนี่ยนะครับ หรือออกมาตามคาดนี้แล้วกันนะครับมันจะเป็นการยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันว่าตลาดเนี่ย ดีนะครับยังดีอยู่ เศรษฐกิจสหรัฐยังดีอยู่ มันจะทำให้ในเรื่องของ ดอลลาร์เนี่ยมันกลับมา ดีขึ้นอ่ะแล้วก็ทองมันก็จะลง พอทองลงเสร็จเนี่ย bitcoin ไม่มีอะไรมันอาจจะลงตามไง เนี่ยปัญหาเลยนะครับนะ คือเวลาเขาขึ้นไม่ขึ้นตามเขาเวลาลงมันจะลงตามเขานะครับมันหาเรื่องลงอยู่แล้ว นะครับเพราะมันอยู่ในมุมมองของการลงนะครับมันยังไม่มีมุมมองการเปลี่ยนเทรนเลย 90,200 มันก็ยังไม่ทะลุเลยนะครับนะทีนี้ถ้า 4 ทุ่มเนี่ยอีก 6 นาทีแล้วกันนะสงสัยคงจะคาไลท์นะครับนะคงจะคาไลท์แหละนะครับนะไม่ตุ๋ยคาไลท์ก็เด้งคาไลท์แหละเอาเข้าไปนะถ้ามันต่ำกว่านะครับ90 ลงมาเนี่ย เกมพลิกนะครับเพราะว่านี้มันแสดงถึงตัวเลขในอนาคตนะครับ นะ ซึ่ง มันจะทำให้ตลาดเริ่มสับสนละอะไรวะเนี่ยแล้วไอ้ 4.3 คือมันสับสนแล้วแหละนะครับคือมันไม่ต้องออกมาสมมุตินะตอนนี้มันไม่ต้องออกมาเราก็คิดไว้แล้วว่า มันโตผิดหูผิดตามันมาจากการชัตดาวน์นะครับนะจาก 3.8 เนี่ยตลาดคาดเหลือ 3.3 มันเด้งไป 4.3 อ่ะนะครับนะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไอ้ตัวจริงๆเนี่ยที่มันจะมาในปัจจุบันเนี่ยหรืออนาคตเนี่ย ถ้ามันออกมาต่ำกว่า 90 นะครับ หรือ 91.7 ต่ำกว่า นะครับ ตลาดก็จะกลับมาที่เดิมที่มันอย่างเช่น Bitcoin อยู่กับ 90,600 ใน 2 วันก่อนเอาวันนี้แล้วกันนะ 89,000 แล้วกันนะ ตอนนี้ 86,600 มันก็อาจจะดีดกลับไปที่เดิม นะครับ มันก็อาจจะดีดกลับไปเมาหมัดอย่างเงี้ยนะครับนะทีนี้ก็เอาละนะครับเข้าเรื่องก็คือข่าวนี้เป็นข่าวส่งท้ายปี นะครับ เพราะว่ามันไม่มีละพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดอเมริกาละนะครับเป็นวันหยุดจนถึงปีใหม่ นะครับหลังวันเปิดทำการก็น่าจะประมาณวันที่อะไรอ่ะ 2 3 4 5นู่นนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมานะครับ ตลาดก็เริ่มจะกลับมาเพราะวันนี้เนี่ยมันจะเป็นวันส่งท้ายนะ มันเป็นวันส่งท้ายมันเหมือนกับเดี๋ยวคงจะได้เห็นความผันผวนมากกว่านี้เพราะว่าหนึ่งพวกกองทุนพวกอะไรต่างๆบริษัทต่างๆมันจะหยุด นะครับมันไม่เทรด นะครับ นะ มันไม่เทรดทีนี้เนี่ยพวกตลาดหุ้นนี่แหละมันจะเทขายก่อนหรือเปล่าหรือว่ามันจะยังไงต่อ ความผันผวนจะเกิดขึ้นในวันนี้จนถึงพรุ่งนี้มันก็จะเงียบหายไปสักอาทิตย์หนึ่ง ตลาดล้างนะครับพอตลาดล้างเนี่ยมันมีอยู่ตลาดนึงที่เปิดอยู่นะครับก็คือ cryptocurrency เรามองว่ามันจะมีอะไร คือไม่อยากคิดไปเองอาจจะมีข่าวอะไรแบบ ในวันที่เขาหยุดมันคงไม่มีหรอกมั้งนะครับ นะส่วนใหญ่นะ คือทุกๆปีมันก็ล้างอยู่แล้ว นะครับนั่นก็คงต้องเป็นลุ้นหนึ่งปีหน้านะแต่ว่าเราก็คงต้องรับมือในวันนี้นะเพราะมันหลุดเส้นเขียว 0.5 มาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนมันยืนไม่ได้เนี่ยตอนนี้นะครับขึ้นไปแต่ไส้นะครับนะทำยังไงต่อดีอย่างเงี้ยนะครับ สารพัดข่าวเนาะช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะวางฐานใหญ่ก่อนนะครับเนาะก็คือฐานนี้นะก็วาง extension นะครับจาก new high แรกนะครับลงมาสวิงตรงนี้แล้วก็ขึ้นเป็น new high ที่2นะครับ ปรากฏว่าไอ้ 2.616 เนี่ยนะครับก็คือประมาณ 80,800 เนี่ยราคาลงมาตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็พยายามฟื้นตัว rebound กลับขึ้นไปไอ้ตัวนี้ถือว่าถ้ามันไม่หลุด 80,000 นะครับ เราก็คงไม่เจอ 60,000 นะครับอันนี้ก็คือเป็นฐานใหญ่เลย ซึ่งตั้งแต่วันที่มันลงมาแตะ 80,000 เนี่ยมันไม่มาอีกเลยนะครับลบไปนะครับนี่ก็จะเป็นตัวที่2นะครับ ตัวที่2 Fibo นะครับ Fibo extension นะครับก็จะวางจาก swing low ขึ้นไปจุดที่มัน rebound นะครับนะแล้วก็มาวางจุด low ล่าสุดตรงนี้ นะครับนะ เนี่ยประมาณ 84,000 นะครับ จุดทะลุนะครับจะอยู่ที่ 89,000 นะครับลดลงมาจาก 90,200 นะครับ ก็คือการกลับขึ้นมาแล้วกันเนาะนะครับก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 93,700 98,000 นะครับถ้ากลับมาทะลุ 89,000 อีกรอบนึง นะครับ นะ bitcoin นะถ้ากลับมาทะลุอีกรอบหนึ่งนะซึ่งตอนนี้โอ้โหหดหู่มากนะทองแม่งลงไปนะผมก็โพสต์ตอนที่มันอยู่ 4,490 จำได้เนาะนะเมื่อกี้นี่เองนะครับบอกว่าเดี๋ยวทองดิ่งแน่ ดิ่งลงมาโคตรจัดนะครับ นะ มันดิ่งลงมาที่เดิมเลยที่มันขึ้นไปปวด ดูดิ เอาอะไร ดอนเดี๋ยวมันเด้งพอดอนเด้งเนี่ยไอ้ bitcoin มันก็ลงตามอีกนะปวดหัวเนาะนะครับก็เอาต่อนะ คือยังไงเนี่ยผมมองว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยค่าดอลลาร์ต่อเงินบาทไทยเนี่ยประมาณ31บาท นะ31 บาทต้นๆครับเป็นช่วงที่เดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวพาไปทัวร์นะครับ ณตอนนี้เนี่ยฐานนี้นะครับเรามองว่าเนี่ยถ้ากลับมาทะลุ 89,000 ก็คือกลับเทรดนะครับแต่กว่ามันจะทะลุนะครับเราไปรอรับ 89,000 ก็ดูจะสายๆไปนะครับนะแล้วเราก็ไม่รู้มันจะลงถึงไหนใช่ไหมนะครับ 86,700 เนี่ยนะครับเราก็ไปหาจุดรับกันนะเพราะว่าถ้าทะลุ 89,000 เราก็เย็นสบายใจแล้วนะครับก็คงต้องไปดูฐานเล็กนะครับก็ย่อมา4ชั่วโมงแล้วกันนะ ย่อมา4ชั่วโมงว่ามันจะลงถึงไหน นะครับก็คงต้องวัด time frame เล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยว ต้องวัดอย่างนี้นะครับ จุดที่มันขึ้นไปสูงสุดใน 2-3 วันนะครับ เนี่ยมันหลุดลงมาแล้วเนี่ยนะครับคือถ้ามันกลับขึ้น 87,200 ก็คงจะดีนะครับแต่พอมันหลุดมาแนวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าลงมาทำจุดโลที่ 83,800 อีกก็คือ 1 แล้ว 10 โมงอะ4 ทุ่มละเดี๋ยวมาดูกัน ออก 89 นะครับออก 89.1 ตามคาดเดี๋ยวมันเลี้ยวกลับนะครับเดี๋ยวมันเลี้ยวกลับเรารอดักที่ 87,200 แล้วกันเนาะ นะตอนนี้ 86,700 เดี๋ยวทองเลี้ยวกลับเดี๋ยวดูนะ ทองคงเลี้ยวกลับ ไม่เลี้ยวเลยเว้ยนะครับนิ่งเลย เดี๋ยวผมว่ามันเลี้ยวกลับอ่ะ มันก็เลี้ยวกลับ4 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวดู มันอาจจะเลี้ยวกลับนะเพราะว่ามันดูแล้วมันย้อนแย้งอ่ะนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ออกมา 4.3% อ่ะอย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นตัวเลขหลัง shutdown ตอน shutdown อ่ะนะมันเลยไม่คงที่เพราะฉะนั้นถ้า bitcoin กลับมาได้ทิ้งแค่ไส้นะก็จะอยู่แถวๆ 87,200 จะเป็นแนวรับนะครับ ตอนนี้ 86,800 นะครับ ก็จะดีดกลับขึ้นมาได้ นะครับก็เป็นเทรนสั้นๆเนาะนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เลยนะครับ รู้แล้วตลาดเริ่มฟุ้งซ่านนะครับหรือตลาดจะขายไป กินเลี้ยงปีใหม่นะครับนะ มันกลับมาหลุด 83,000 เนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์นะครับที่จะลงไปถึง 80,000 อีกรอบหนึ่งซึ่งก็โดยรวมนะ โดยรวมถ้าวางฐานใหญ่แล้วกันเอาแบบชัดๆนะครับเอาแบบชัดๆแบบฐานใหญ่นะครับ ก็คือจุดนี้ นะครับ เนี่ย ลบไอ้ speed นี่ออกก่อนนะครับวางฐานใหญ่นะครับก็คือวางจาก swing high มา swing low แล้วก็จุดที่มัน rebound นะครับสรุปเลยนะครับว่าช่วงที่เราอยู่อันนี้นะครับ จุดต่ำสุดมันอยู่แถว 80,000 เราก็ ใช้วิธี ยกเทรนขึ้นมาอย่างนี้ดีป่ะ นะครับ เนี้ย นะครับเราทำอะไรไม่ได้คือหนึ่งเลยนะครับมันยังอยู่ในกรอบนะมันเป็นการออกข้าง นะครับมันเป็นการออกข้าง ตัวทองยังลงอยู่นะยังไม่ฟื้นนะครับเมาอยู่นะครับ นะแต่ผมคิดว่ามันเมาเพราะมัน panic ในเรื่องของ ไอ้ 4.3% ตัวแรก คือมันยังคงตกใจกันอยู่แหละผมมองอย่างนั้นและเดี๋ยวพอมันหายตกใจมันก็หาเรื่องกลับขึ้นมาที่เดิมเพราะว่าไอ้ค่าตรงเนี้ยรายงานความมั่นคงเนี่ยมันออกมาต่ำนะครับ นะ เดี๋ยวผมมองว่ามันก็กลับขึ้นมานะครับนะอาจจะลงไปเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ bitcoin เนี่ย เราตั้งเป้าไว้ที่ 87,200 ถ้ามันดึงกลับขึ้นมาเราค่อยรับของแล้วก็ตอบล็อตแบบสั้นๆนะครับแต่ถ้ามองภาพรวมเนี่ยเราอยู่ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคือ จุดหลุดมันจะอยู่ที่ 79,000 นะครับ 300 คือถ้ามันมาหลุดตรงเนี้ยเราเจอนิวโลแน่นะอาจจะบังเอิญอาจจะไปโน่นนะ 64,000 48,000 นี่ยุ่งเลยนะครับ แต่นะครับ ในช่วงที่ มันอาจจะลงไม่ได้คือมันไม่มีอะไรแบบข่าวที่จะมาตีมันลงนะครับในช่วงเนี้ยผมว่าข่าวเนี่ยมันก็แค่หน้างานนะครับเพราะเดี๋ยวมันก็คงกลับมาที่เดิมข่าวแนวเนี้ยนะครับ นะมันก็ไม่น่าจะกดลงไปถึงข้างล่างได้นะครับเพราะฉะนั้นข้างล่างเราก็ไม่มองนะเรามองแค่เส้นเทรด นะอาจจะแบบ ขี้เหร่ที่สุด 85,000 ไปดูนี่ดีกว่า เนี่ย ขี้เหร่ที่สุดเอา ประมาณไหนดี 85,400 แล้วกันนะ High leverage High leverage อ่ะ 86,200 นะครับอ่ะ อาจจะมาล้างแค่ 86,200 นะครับ 86,200 ก็ต้องย่อเทรนเข้าไปอีก ไม่มีแล้วเส้นเทรน อาจจะประมาณ 85,300 นะครับแล้วอาจจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็ยังลุ้นกันต่อเนื่องนะ ซึ่งเดี๋ยวผ่านพรุ่งนี้ไปถึงวันหยุดมาผมว่ามันเงียบแน่นะ ตลาดคริปโตคงต้องเงียบไปอีก 7-8 วันนะจนถึงปีใหม่ ก็สำหรับ Bitcoin นะ Ethereum ก็คงต้องไปตามใน Bitcoin ส่วนตัวอื่นก็คงต้องตาม Bitcoin เหมือนกันนะครับในช่วงนี้นะคือ Bitcoin ยังไม่ขึ้นตัวอื่นก็ยังไม่ขึ้น นะครับ นะ ก็จะแนวนี้นะ Bitcoin สรุปว่ารอดักแถว 86,250 หรือ 85,000 เท่าไหร่วะ 85,000 ประมาณ 85,000 86,250 85,000 300 400 นะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับ รอมันดึงกลับที่ 87,200 นะครับนะ 87,200 เป็นค่าอะไรนะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ 87,200 ทองเริ่มดีดกลับมาแล้ว เนี่ย 87,200 เป็นการที่แบบแหย่ขามาแล้วไม่หลุดไง แล้วก็เด้งกลับขึ้นก็คือไม่ใช้ฟิโบชุดนี้ นะครับ 87,200 เราก็รอรับได้นะก็ SL โยนหินถามทางไปก่อน นะครับ เพราะว่าตลาดยังเมาหมัดนะครับ ก็จะประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวไปเช็คในมุมมองภาพรวมใหญ่ๆดีกว่านะ ที่เรามองว่า มันใช่หรือเปล่าวะ altcoin season เนี้ยนะครับ คือไอชาร์ตเนี้ยเป็นชาร์ตดอลลาร์กับไทยบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ดอลลาร์มีค่าเท่ากับ 1 ดอลลาร์มีค่าเท่ากับ 31 บาทนะครับ มันคืออะไรนะครับ ผมจะไปบวกในเรื่องของ total market cap นะครับ เอาเป็นที่ไม่รวม BTC นะ แต่มี Ethereum รวมด้วย นี่คือ กราฟ altcoin นะครับ รวม Ethereum นะครับ อันนี้เนี่ยไอเส้นปะสีแดงเนี่ยเป็นช่วงที่ ดอลลาร์บาทเนี่ยถูกมากๆนะอันนี้อยู่ประมาณ30 บาทนะครับ อันนี้อยู่ประมาณ 29 บาท นะครับ นะ มีการปั๊มขึ้นไปก่อน แต่คริปโตยังไม่ขึ้นในอดีต กลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่เดิมคริปโตก็ ไม่ค่อยขึ้น แต่ว่าค่อยๆชันขึ้นมานิดๆแล้ว นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยพอดอลลาร์นะครับกลับมาแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคริปโตมันขึ้นฟ้าเลยนะครับนะ ก็คือในช่วงนี้เรามองว่ามันเป็นโอกาสไหมนะครับ ที่หลังจากที่มันขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วกันนะ จากบาทจาก1ดอลเนี่ย38 บาท1ดอล37 บาท1ดอล34 บาท แต่ตอนนี้1ดอล31 บาท ซึ่ง rate เนี้ยนะ มันไปวัด มันลองจาก ช่วงปี 21 กับ 20 เท่านั้นนะ ที่เหลือแทบจะไม่เห็นราคานี้เลย32 บาทก็มาทีหนึ่งนะ มาทีหนึ่งในช่วง เดือนกันยาปี24เราจะเห็น ว่าหลังจากมันดีดไอ้ crypto ก็ดีดแรง นะครับเนี่ย crypto ก็ดีดแรง นะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามัน reset ลงมา ให้คนเนี่ยหันมาลงทุนดอลลาร์หรือเปล่า นะครับนะเพราะดอลลาร์มันถูก นะครับตอนนี้ พอมาซื้อดอลลาร์เสร็จมันก็ไปหาที่ลงก็คือ cryptocurrency นะที่ถูกกว่า นะครับนะ พอ crypto พุ่งเสร็จดอลลาร์มันก็พุ่งตามพอพุ่งตามเสร็จดอลลาร์มันกำลังอุ่นๆเลยเงี้ยแพงๆพอดีเนี่ย มันก็ได้ทั้ง rate crypto ได้ทั้งเด็ก rate ดอลลาร์ก็กำไร x2 นะครับ มันก็ประมาณนั้นนะครับเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าดอลลาร์พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ crypto ลงเรื่อยๆสวนทางกันในอนาคต นะในอดีต นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถิติที่เกือบเทียบเท่า 4-5 ปีก่อน 6 ปีก่อนด้วยซ้ำ นะครับ ก็จะแนวนี้ ถ้ายังไม่เห็นภาพเราตัวไหนมาเป็นตัวอย่างนะครับ เอาอะไรดีว่า เอา ตัวเก่าๆ ADA Binance นะครับตัวเก่า นี่ ADA นะครับ ก็เหมือนกันเลยพอหลังจากดอลลาร์เริ่มกลับมาขึ้น นะครับ แต่ดอลลาร์มันจะกลับมาขึ้นด้วยเหตุผลอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยได้ศึกษาในเรื่องนี้นะแต่จุดที่มันต่ำก็คือโอกาสเราหรือเปล่านะครับ เนาะเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปนะครับในช่วงนี้แล้วกันนะเนี่ย ในช่วงที่ กันยาปี24เนี่ยดอลลาร์นิ่งลงมาเลยนะครับ ดอลลาร์ลงมาถึงนี่ นะครับ32 บาท นะครับหลังจากนั้นดอลลาร์เขาเรียกว่ายังไงดี ดอลลาร์บาทมันเริ่มอะไรดี rebound หรือเปล่า นะครับ rebound จาก32 บาทขึ้นไป35 บาท ADA จาก 0.3 นะครับขึ้นเป็น 1.3 ดอล กี่เท่าไม่รู้อ่ะกี่เท่าอ่ะ นะครับ10 เท่าได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ถึงนะครับ 0.3 นะครับ ขึ้นเป็น 1.3 ประมาณ 4-5 เท่า นะครับเราก็จับตาตรงนี้แหละนะว่าตรงนี้ มันต่ำมันน่ากลัวจริงแหละนะครับ มันน่ากลัวจริงของแบบนี้มันก็แนะนำกันไม่ได้นะ มันน่ากลัวจริงแต่มันก็หอมหวานนะครับตัวใครตัวมันแล้วกัน นะครับนี่คือภาพรวมนะ ก็ต่อไปก็คงจะเป็น ทองคำอ่ะทองคำมันก็พูดอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย นะครับว่า มันตุ๋ยลงมาแล้วนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ย ผมมองว่า คงจะอยู่แถวประมาณ 4,400 เนี่ยแหละ ถ้าจะดีขึ้นนะครับคงไม่ขึ้นละเพราะว่าโดนทุบมาขนาดนี้เหวอไปละกูไม่เอาละกูไปเที่ยวปีใหม่ดีกว่า แล้วก็เงียบนิ่งไปเลยนะครับปีใหม่ก็ว่ากัน นะครับ คิดว่าได้ออกเกมเนี้ยนะส่วนดอลลาร์ เนี่ย <laughs> นะครับตามทรงตามเกมไปเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะจับตาไปที่ btc เพราะ btc มันไม่ได้ปิดมันยังรันอยู่ นะครับ หลายๆเหรียญก็คงต้องไปดู btc ว่าจะเอาไงต่อตลาดอื่นก็ ตลาดหุ้น มีอะไรบ้างก็ไม่ได้ทุบอะไรเยอะแยะนะครับ นะ หุ้นไม่ได้ panic ตามนะครับหุ้น tech หุ้นอะไรไม่ได้ panic ตามนะครับ แต่จริงๆมันควร panic นะเพราะว่า ตัวเลขก็ ผันผวนนะครับ แต่ภาพรวมผมมองว่าเดี๋ยวตลาดก็ล้างเสร็จก็คงกลับขึ้นมานะถ้าเป็นคริปโต นะเราก็คงโฟกัสตามแผนผมว่ามันต้องล้างแถวเนี้ย 86,200 เนี่ยแหละนะครับถ้ามันไม่หลุด 86 เราก็รับสบายๆขึ้นไป นะครับส่วนล้างบนเนี่ยประมาณ 91,200 เลยนะครับนะ ถ้าเป็นขนาดกลางก็ 92,000 นะครับถ้าขนาดใหญ่ ก็ประมาณ 93,800 ครับเดี๋ยวลองมันเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ ลองเคลียร์ให้เสร็จก่อน ว่าจะเอาอยัางไงกันต่อ นะครับ แดงหมดเลย นะโอเคเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับผมก็จะเป็นวิเคราะห์ไว้หน้าเพจfibo99แล้วกันนะครับวันนี้มีประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ